ตั้งแต่ที่ยังไม่เห็นตัวบ้านจนเดินออกมา ทุกคนจะรู้สึกว่าเราไม่น่ามาที่นี่เลย ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งทางตอนเหนือของ Italy ใกล้กับทะเลสาบโคโม ที่บ้านหลังนี้คนในท้องถิ่นเรียกกันแบบติดปากว่าเป็นบ้านต้องสาป บ้านเจ้าสาว บ้านผี บ้านแม่มด แต่ชื่อจริงของมันคือ VillaDeVecchi จากรูปที่เราเห็นกันนะตอนนี้ คุณอาจจะคิดว่าบ้านหลังนี้มันไม่ต่างกับหนังสยองขวัญหรือว่าเป็น location ในการถ่าย เอ็ม วี หนังร็อกครับ แต่ว่าในความเป็นจริงคือบ้านหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยตามจริงนะครับ ของคนที่อยู่จริงๆมีชีวิตอยู่แบบนั้นเลยครับ และมีบางอย่างที่เกิดขึ้น จนทำให้ไม่มีใครอยากอยู่ต่ออีกเลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าถึงบ้านหลังนี้นะครับ เราจะต้องพูดถึงถนนของเส้นนั้นก่อน เพราะว่าถนนที่จะเข้าไปในตัวบ้านนั้น จะต้องผ่านป่าครับ ที่มันเต็มไปด้วยต้นไม้ที่สูงอย่างมาก ลมพัดทีหนึ่งเสียงดังสู้ คล้ายกับเสียงคนกระซิบ ถนนเส้นนี้มีรถวิ่งผ่านที่น้อยมากๆ และยิ่งใกล้ค่ำเมื่อไหร่แสงของพระอาทิตย์จะหายไปเร็วกว่าตามปกติ ทั้งที่ตามนาฬิกามันยังไม่ควรมืดตั้งขนาดนั้น และมีอยู่จุดหนึ่งถ้าคุณไม่รู้มาก่อน คุณอาจจะไม่มีทางรู้เลยว่า ที่บ้านหลังใหญ่แห่งนี้มันซ่อนอยู่ในป่าลึกที่มันกลืนไปแทบจะทั้งหมด กำแพงสีซีดที่เคยเป็นสีแดงเข้ม หน้าต่างสูงเรียงกันคล้ายกับเบ้าหน้าของคนแก่ที่ถูกควักลูกตาออกมา สำหรับบ้านหลังนี้มันอาจจะไม่ใช่ความน่ากลัวแบบพุ่งใส่เรานะครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณกำลังถูกอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่ต่างหาก ทั้งที่คุณรู้ว่ามันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นครับ ช่วงกลางทศวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นขุนนาง มีเงิน มีอำนาจ และมีรสนิยมคล้ายกับยุโรปแบบคลาสสิก ตัวบ้านจึงถูกออกแบบให้เป็นบ้านพักตามฤดูร้อน ภายในตกแต่งอย่างหรูหรา มีเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาแพง มีงานศิลปะ และของสะสม โดยเฉพาะของจากทางตะวันออกที่เจ้าของบ้านหลงไหลเป็นอย่างมาก ช่วงหนึ่งที่บ้านหลังนี้เป็นความใฝ่ฝันของคนในยุคนั้นเลย เป็นบ้านที่ใช้ต้อนรับแขก มีเสียงหัวเราะ มีงานดนตรี มีงานเลี้ยง และมีเรื่องหนึ่งที่ทุกแหล่งเล่าตรงกัน บ้านหลังนี้มีเปียโน ซึ่งเปียโนตัวนี้มันใหญ่มากๆ ตั้งอยู่กลางห้องโถง ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตและความหรูหรานั่นเอง แต่ทั้งหมดนั้นอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะสิ่งที่ทำให้ VillaDeVecchi กลับกลายเป็นบ้านต้องห้าม เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไฟไหม้หรือว่าสงคราม แต่มันเริ่มจากงานแต่งงานต่างหาก หรือว่าอย่างน้อยก็คือช่วงหนึ่งควรที่จะเป็นงานแต่งงานที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาหลายสิบปีครับ เป็นเรื่องของภรรยาของเจ้าของบ้าน ซึ่งในเรื่องนี้มักถูกเล่าว่าเป็นเจ้าสาว ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้เลย แต่ว่าบางแหล่งก็บอกว่าเหตุเกิดขึ้นในวันที่แต่งงานเลย บางแหล่งก็บอกกันอีกว่าเกิดขึ้นหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน และมีอีกบางแหล่งนะครับ ได้ว่ากันว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปหลังจากที่เข้าไปในบ้านหลังนี้ในคืนเดียวกัน บางคนก็บอกว่าเป็นลูก บางคนก็บอกว่าเด็กคนนั้นเป็นญาติ บางคนก็บอกว่าเป็นเพียงแค่เด็กในบ้านเฉยๆ แต่สิ่งที่ทุกๆแหล่งคล้ายๆกันก็คือ คืนนั้นมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับทำให้บ้านหลังนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังจากที่เหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้น จิตใจพังทลาย บางแหล่งก็บอกว่าเขาจบชีวิตด้วยตัวเอง บางแหล่งก็บอกนะครับว่าเขาหายไปจากสังคมเลย บางแหล่งก็บอกว่าบ้านปิดตายทิ้งไว้กลางป่า พร้อมเล่าเรื่องที่ไม่มีใครอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง ปัญหาคือทำไมเรื่องของเจ้าสาวตาย เด็กหายถึงไม่มีอยู่ในเอกสาร ไม่มีบันทึกคดีแบบชัดเจนด้วย สามารถเรียกได้เลยว่าคล้ายกับตำนานท้องถิ่นมากกว่าทางประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ แต่ยิ่งไม่มีหลักฐานมากเพียงพอ เรื่องมันก็เลยน่ากลัวมากกว่าเดิม เพราะว่ามันเปิดพื้นที่ให้กับจินตนาการทำงานได้แบบเต็มที่เลยครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับในคืนคืนนั้น เวลาผ่านไปบ้านถูกทิ้งร้างยาวนานหลายสิบปี สิ่งของภายในบ้านบางอย่างถูกขโมยไปครับ และมีหน้าต่างที่แตกหลังคาที่รั่ว พื้นทรุด ผนังลอก กลิ่นความชื้นอยู่ในทุกซอก ทุกอย่างในบ้านเริ่มสามารถส่งเสียงเองได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เสียงไม้ที่หดตัว เสียงลมที่ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เข้ามาอาศัย แต่ว่าพอสิ่งเหล่านี้ไปเจอกับตำนานเจ้าสาวเข้า ดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่แค่เสียงอีกต่อไป เพราะคนที่เคยเข้าไปได้เล่ากันว่า ในช่วงตอนกลางคืนได้ยินเสียงเปียโนเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว บางคนก็บอกว่า เสียงของเปียโนนั้นได้ยินในทำนองแบบเดิมๆซ้ำๆ คล้ายๆกับมีคนนั่งซ้อมในเพลงแต่งงานอยู่ แต่ว่าหลังจากที่เดินไปดูที่หน้าเปียโนก็ไม่มีใครอยู่ที่ตรงนั้น บางคนก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่ร้องไห้ บางคนก็บอกว่าเห็นเงาสีขาวผ่านทางหน้าต่างที่ชั้นบน ทั้งหมดที่เล่าไปไม่มีคลิปหรือภาพถ่ายที่มันชัดเจน และไม่มีใครสามารถเอาหลักฐานมาวางไว้ตรงหน้าให้เห็นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดกันนั่นก็คือความรู้สึก หลังจากที่เข้าไปในบ้านหลังนี้แล้ว ทุกคนจะบอกกันคล้ายๆว่า เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้เราอยู่บ้านหลังนี้เป็นระยะเวลานาน ถ้าหากคุณลองจินตนาการดูบ้างนะครับว่าถ้าคุณเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ ประตูไม้ที่ผุแทบจะไม่เหลือบานที่ส่งเอียดอาร์ตได้ หลังจากที่เปิดประตูไปแล้ว ห้องโถงกว้างมาก แต่เงียบผิดปกติ ฝุ่นเกาะหนา พื้นคล้ายกับหิมะเลย รอยเท้าที่เราเดินเป็นรอยเท้าเดียวเท่านั้น ที่เราสามารถเห็นได้ในทุกๆครั้งที่เราก้าว เสาในแต่ละต้นมีคราบชื้นไหลลงมาที่มันไม่ต่างกับน้ำตาเลย ผ้าม่านขาดไปริ้วๆ สายลมพัดผ่านเข้ามาตามหน้าต่างที่มันปิดอยู่แต่ว่ามีรอยแตก แล้วตรงกลางห้องก็มีเปียโนตั้งไว้อยู่ที่มันผุพัง สีลอก แล้วหลังจากที่คุณเห็นเปียโนตัวนั้น คุณอาจจะได้ยินเสียงโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ตอนนั้นในความเป็นจริงมันอาจจะเงียบสนิททั้งหมดก็ได้ และความน่ากลัวจริงๆของบ้านหลังนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าบ้านทั้งหลังเนี่ยมีสิ่งบางอย่างที่มันจดจำได้ เพราะมันจดจำสิ่งมีชีวิต จดจำได้ว่ามีคนตาย มันเหมือนกับว่าบ้านยังรอบางสิ่งบางอย่าง ไม่แน่ว่าอาจรอพิธีที่ยังไม่เสร็จก็ได้ หรือรอเจ้าสาวที่ยังไม่เดินลงมาในบันไดนั้นจริงๆ ยิ่งเวลาผ่านไป เรื่องเล่าถูกใช้เป็นเครื่องมือ คนในพื้นที่ได้เล่ากันว่า ข่าวผีถูกปล่อยออกมาเพื่อกันไม่ให้คนเข้าไปทำลายบ้านหลังนี้มากกว่า เพราะว่าในทุกๆครั้งที่มีคนแอบเข้าไปมักจะมีของหายเสมอ และผีก็กลายเป็นรั้วที่คนมองไม่เห็น หากใครที่เชื่อก็จะถอยออกมาแล้วก็บอกว่าห้ามเข้า ดังนั้นคำว่าป้ายห้ามเข้าของบ้านหลังนี้ไม่ได้มาจากรัฐบาล แต่มาจากการเตือนแบบปากต่อปากว่าบ้านหลังนี้มันอันตราย ทั้งโครงสร้างที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ และบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ และถ้าคุณถามว่าแล้วสุดท้ายมีผีจริงๆหรือไม่ มีผีเจ้าสาวไหม คำตอบตรงไปตรงมาครับ คือไม่มีใครสามารถยืนยันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สามารถยืนยันได้นั้นก็คือ บ้านหลังนี้คือผลรวมของความฝันที่พังทลายลงมา ความรุนแรงที่เกิดขึ้น และจินตนาการของมนุษย์ไม่ยอมปล่อยให้อดีตไปไหนต่างหาก บ้านไม่ได้ฆ่าคน แต่บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่ยังถูกเล่าต่อๆกันไปแบบไม่รู้จบ มักจะกลายเป็นผีในหัวของคนโดยเสมอ และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมตระกูลเดเวคียังถูกเรียกว่าบ้านเจ้าสาว บ้านผีที่ต้องห้าม ทั้งที่ในความเป็นจริงมันเป็นเพียงแค่บ้านหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ในกลางป่าเท่านั้นเอง และป่านั้นก็เงียบพอที่จะสามารถทำให้ทุกสิ่งเล็กๆกลับกลายเป็นสิ่งที่หลอกหลอนคนไปได้ตลอดชีวิต สำหรับเรื่องเหล่านี้ยังไม่สามารถมีใครยืนยันได้ทั้งหมดว่ามันจริงแค่ไหน แต่ที่แน่ๆมันมีเรื่องที่ถูกเล่าแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากคนหลายกลุ่มจากช่วงเวลา และมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะคล้ายกันเกินไปจนน่าขนลุก บ้านนี้อาจจะไม่ได้หลอกเราด้วยมีผีโผล่มาให้เห็นแบบชัดๆ แต่มันจะค่อยๆบีบเรื่อยๆ ทำให้เราแน่นครับ เริ่มจากเหตุการณ์คนในท้องถิ่นที่ชอบเล่ากันมาก เรื่องนี้คือเสียงเดินจากชั้นบน หลายคนที่ได้เข้าไปสำรวจในช่วงตอนกลางวันจะเล่าว่า ระหว่างที่อยู่ในห้องโถงตรงกลาง ทุกอย่างมันจะเงียบผิดปกติ แล้วอยู่ดีๆจะเริ่มได้ยินเสียงที่อยู่ด้านบน พอเราหยุดเดิน เสียงอีกที่หนึ่งมันก็จะเดินตาม แต่อยู่ที่ด้านบน เสียงฝีเท้านั้นแน่นอนว่าไม่ใช่ของคนที่อยู่ด้านล่างแน่ๆ และก็ไม่ใช่เสียงวิ่ง และก็ไม่ใช่เสียงลากด้วย เป็นเสียงเดินแบบช้าๆ คล้ายกับคนใส่รองเท้าหนังเดินที่บนพื้นไม้เก่า เสียงดังแบบเป็นจังหวะจังหวะเหมือนคนเดินตามปกติอยู่ที่ชั้นบน ทั้งที่บันไดบางส่วนพังไปแล้วด้วยซ้ำ และไม่มีใครอยู่บนนั้นแน่ๆ บางคนพยายามที่จะตะโกนถามว่าบนนั้นมีใครอยู่หรือไม่ แต่พอหลังจากที่ถาม เสียงที่เดินอยู่มันหยุดเลยโดยทันที มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายรู้ตัวแล้วว่าถูกจับได้ว่ากำลังเดินอยู่ แต่พอเราเริ่มเดินอีกครั้ง เสียงที่อยู่ชั้นบนมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆกับคนที่เดินตามคุณอยู่เลย จังหวะมันเลยน่าขนลุกครับ เพราะมันไม่ช้า มันไม่เร็ว แต่พอที่จะรู้ได้ว่ามีคนอยู่ข้างบนแน่ๆ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกเล่าซ้ำบ่อยมากๆ คือกระจกที่ไม่ควรสะท้อน ในบ้านหลังนี้ที่ยังมีกระจกที่แตกแล้วมีเยอะมากๆอยู่หลายบาน กระจกบางบานตั้งอยู่ที่มุม โดยหากเรานับตามทฤษฎีแล้ว แสงไม่ควรที่จะไปสะท้อนตามมุมบางมุมได้ แต่มีคนเล่าว่าขณะที่ถ่ายรูปที่ส่องไฟฉายอยู่นั้น เขาดันเห็นเงาของผู้หญิงใส่ชุดสีอ่อนๆ ในกระจกเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ภาพมันไม่ค่อยชัดเจน แต่เห็นได้อย่างแน่นอนว่ามีเงาสีขาวโผล่มา และยืนอยู่ที่หลังบันได แล้วหายไปเลยโดยทันที พอหันหลังกลับไปดูจุดที่ทำให้หลายคนไม่กล้ากลับเข้าไปอีกเลย นั่นคือเงาไม่ขยับตามกล้อง มันเหมือนกับว่าถูกบันทึกอยู่ในกระจกบานนั้นไปเลย มากกว่าในภาพที่มันสะท้อนสดด้วย เหมือนว่ากระจกเนี้ยกำลังจดจำใครบางคนเอาไว้ เหตุการณ์ต่อมาครับ เหตุการณ์ที่สาม ซึ่งหลายคนบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวที่สุดคือเสียงของเปียโนเล่นเองได้ แต่ว่าไม่ใช่ของในแง่ที่เสียงแบบดังขึ้นมาโครมครามนะครับ แต่เป็นเสียงแบบเบา เบามากๆจนตอนแรกคิดว่ามันเป็นเสียงลมก็ได้ เสียงนี้มันเหมือนกับว่าเราเอานิ้วเนี่ยกดลงไปที่คีย์หนึ่งหรือคีย์สองแล้วหยุด แล้วก็กดอีกครั้ง วนที่โน้ตเดิมซ้ำๆ ไม่ได้เป็นเพลง ไม่มีทำนอง มันเหมือนกับคนเล่นเปียโนไม่เป็น พยายามที่จะซ้อมไปมาแบบซ้ำไปซ้ำมา เสียงนี้เลยทำให้คนมักเล่ากันว่า ตอนนั้นในช่วงเย็นทุกอย่างอากาศมันจะเย็นลงอย่างผิดปกติ อากาศข้างนอกก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วย กลิ่นบางอย่างจะลอยขึ้นมา มีกลิ่นเน่าๆ คล้ายกับกลิ่นดอกไม้แห้ง บางคนบอกว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมือนกับกลิ่นในคนแต่งงานในสมัยก่อนหรือไม่ และนี่เองเลยทำให้เจ้าสาวฝังแน่นอยู่ในหัวของทุกๆคน และทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเปียโน เรื่องของเจ้าสาวก็จะถูกหยิบขึ้นมาพร้อมกันโดยเสมอ อีกเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ นั่นคือห้องที่ไม่ควรเปิด เพราะว่าในบ้านหลังนี้มีห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่ประตูยังคงปิดอยู่ไว้แบบสมบูรณ์กว่าห้องอื่น สำหรับคนที่เข้าไปจะเล่ากันว่าลูกบิดหลังจากที่จับมันเย็นผิดปกติ มันเหมือนกับโลหะที่ไม่เคยโดนแสงแดดมาก่อน และทันทีที่บิดออกมาเพียงนิดเดียว จะมีลมแรงพุ่งออกมาจากด้านใน ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีหน้าต่างอยู่เลยด้วยซ้ำ ลมแรงที่พุ่งออกมาพัดฝุ่นออกมาด้วยเป็นกลุ่มใหญ่ เลยทำให้มองไม่เห็นว่าด้านในมีอะไรกันแน่ แต่หลายคนบอกว่าทันทีที่ฝุ่นมันเริ่มจางลง จะเห็นรอยพื้นไม้เป็นรอยลากยาว มันเหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆเนี่ยถูกลากออกไปจากห้องนั้น และจากที่ดูรอยคิดว่าไม่น่าใช่เฟอร์นิเจอร์ด้วย เพราะมันเป็นเส้นตรง แต่ว่าคดไปคดมา มันคล้ายกับว่าคนหมดแรงที่กำลังถูกลากมากกว่า และสิ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะปิดประตูและไม่สืบหาต่อ คือความรู้สึกเดียวกันแทบทุกคนจะบอกตรงกันว่า รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมารบกวน มันเหมือนกับว่าวันนี้คุณกำลังดูฉากสุดท้ายของชีวิตใครสักคนโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต บางคนก็เล่าว่ากลุ่มวัยรุ่นแอบเข้าไปช่วงกลางคืน พวกเขาเล่าว่าตอนแรกมันก็ไม่มีอะไร พูดคุยหัวเราะถ่ายรูป แต่พอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เสียงหัวเราะก็จะลดลงทีละคนทีละคนแบบไม่ได้นัดหมายกัน และทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกตรงกัน และเริ่มหันมามองหน้ากันเอง จนครับบอกว่ามีใครมองพวกเราอยู่หรือไม่ จนครับตอนนั้นมีคนหนึ่งในกลุ่มพูดออกมาว่า พวกมึงเงียบหน่อย กูได้ยินเสียงร้องของผู้หญิง และวินาทีนั้นเองครับ ทุกคนก็ได้ยินเหมือนกัน เสียงสะอื้นเบาๆ เสียงนั้นมันมาจากชั้นบนครับ เบาๆ ไม่ดังมาก แต่เสียงรู้สึกค่อนข้างที่จะใกล้ และมันใกล้มากๆครับ จนเหมือนกับว่ามันอยู่ที่ชั้นบนนั้นจริงๆ เสียงร้องไม่ได้โหยหวนเลยครับ ไม่กรีดร้อง แต่เป็นเสียงร้องไห้แบบพยายามที่จะกั้นไว้มากกว่า มันเหมือนกับคนที่ร้องไห้แล้วไม่อยากให้ใครได้ยิน แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว คนกลุ่มนั้นก็เลยวิ่งออกมาจากบ้านโดยทันที และเมื่อกลับไปดูรูปจากที่ได้ถ่ายครับ พบว่ามีภาพหนึ่งติดแสงยาวครับ สีขาวคล้ายกับเจ้าสาวยืนอยู่ที่ตรงบันไดอีกแล้วครับ ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องสุดท้ายที่ทำให้เดเวคีถูกเรียกว่าบ้านต้องห้ามอย่างแท้จริง คือเรื่องของคนที่เข้าไปแล้วออกมาไม่เหมือนเดิม เรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงว่าหายตัวไปนะครับ แต่พอกลับออกมาแล้วเนี่ยสภาพจิตใจเปลี่ยนไปเลย หลายคนบอกว่าบ้านหลังนั้นฝังความฝันไว้แบบซ้ำๆครับในบ้านหลังเดิม เห็นบันได เห็นผู้หญิงในชุดสีอ่อนยืนหันหลังให้ บางคนฝันว่าได้ยินเสียงเปียโนในทุกๆคืน บางคนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเศร้าอย่างรุนแรง ทั้งที่ชีวิตก็ปกติดี และสิ่งที่เหมือนกันคือในฝัน ผู้หญิงคนนั้นจะไม่เคยหันหน้ามาให้เราเห็นเลย เหมือนเธอไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาหลอกด้วย และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่คนท้องถิ่นไม่จำเป็นต้องติดป้ายเตือน เพราะเรื่องเล่าเหล่านี้ทำหน้าที่แทนป้ายเตือนนั้นไปแล้วต่างหาก ที่บ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้มีผีแบบกระโดดมาหลอกคุณนะครับ แต่ว่าถ้าหากมันมีอะไรสักอย่างจริงๆ มันคงเป็นความทรงจำที่ยังไม่ตายไป ความเศร้าที่ถูกขังเอาไว้ในกำแพงที่บันไดในเปียโน และถ้าคุณเข้าไป คุณอาจจะไม่ได้เจอผี แต่คุณจะเจอบางอย่างติดตัวออกมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ